Ch7HD
ผมไม่มีอะไรต้องคุยกันอีกแล้ว คุณก็ไม่มีสิทธิ์ในคราวเดมอนและก็สุริการอีกด้วย
ขวดพลาสติกครับ
แก้วพลาสติกจากร้านค้าโรงเรียนครับ
หลอดพลาสติกครับปลิวอยู่ที่เต็มพื้นเลย
ขยะเปียกในโรงอาหารครับ
บิดขวดก่อนครับ แล้วก็ใส่ถังสีเหลืองครับ
ทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนครับ แล้วค่อยใส่ถังขยะสีเหลืองครับ
สีน้ำเงินครับ เพราะว่ามันรีไซเคิลไม่ได้
สีเขียวครับ
สีน้ำเงินครับ สีน้ำเงินครับ
คนปรับโลกเปลี่ยนเพื่ออนาคตที่ยั่งยืน
มาจามจะไปทำอะไร
มันวางแผนว่าจะไปดักซุ่มไอ้ประหลัดสันติอยู่ที่หน้าหมู่บ้าน
แกไปทำยังไงก็ได้ อย่าให้มาจายิงประหลัดสันติ ฉันไม่อยากให้มันฆ่าใครเพิ่ม
มึงรู้ไหมว่าของไอ้จอทูเนี่ยมันซ่อนไว้ที่ไหน
อย่างนี้ก็รู้เลยนาย
นี่มึงรู้แล้วเหรอว่าของอยู่ที่ไหน
เอ็งว่าอะไรนะหมอซู
ฉันเห็นไอ้ประหลัดสันติมันคึกคักเตรียมคนไว้เยอะเลยจ้ะ
มาจารู้เหรอว่าไอ้ประหลัดสันติมันจะมาตอนไหน
ถึงไม่รู้มาจาก็จะคอย คอยทุกวันจนกว่ามันจะมา
เมืองแก้ว ทุกคืนวันพุธพฤหัสบดี เวลา 2 ทุ่ม 40 นาที
วันลุมพินี 126 โปรแกรมยักษ์กับความมันขั้นสุด หน้าบิน อานานวัดเชิงคิกบ็อกซิ่ง อีเลียส เอ็นฮานาชิ ชาโดสิงห์มาวิน ล่าชัยไม่พักดวลเดือด หลิวเมิงหยาง 3A ไก่ย่าง 5 ดาว สกัดของแรง ตุยลินทัศน์อัดแน่นด้วยคู่มวยดัง เสกสรรดับเครื่องชนเสือแบล็กป้อมเพชรเปิดศึกภาค 2 ยอดเหล็กเพชรปตทขอแจ้งเกิดปะทะอเลสซิโอ แอนต้านัดดวลเมืองไทย วันลุมพินี 126 ศุกร์ที่ 26 กันยายน รับชมทางออนไลน์ได้ตั้งแต่ 19:30 น.และชมแบบคมชัดได้ตั้งแต่ 20:30 น.เป็นต้นไปทางช่อง 7 HD
ความสนุกแบบนี้กำลังจะกลับมาอีกครั้ง เตรียมพบโชว์สุดพิเศษจากสาวสาวสาวและกบทรงสิทธิ์ พร้อมด้วยพระเอกหนุ่มแชมป์วรากรเจ็ดสีคอนเสิร์ต Festival at Paradise Park ชั้น 1 Royal Park Plaza เสาร์ที่ 27 กันยายน
สวัสดีครับ
เที่ยงบันเทิงสดวันนี้นะคะ อยู่กับเจี๊ยบแล้วก็นิวหนวดค่ะ บอกเลยว่าห้องส่งของเราวันนี้คึกคักมากๆนะเพราะว่าเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่แสนจะพิเศษสำหรับเราสองคนด้วย
เพราะอะไรครับ
วันนี้เราจะชวนทุกคนมาทำท่านี้ อะไร
ก๊อกก๊อกก๊อกเนี่ย
ก๊อกก๊อกก๊อก วันนี้นะคะเราจะได้พูดคุยกับพี่ๆวงสาวสาวสาวนะทั้งพี่แอมพี่แหม่มพี่ปุ้มด้วยนะคะเราจะมาเจอกับพี่ๆนะในงาน7สีคอนเสิร์ต
มีลูกเล่น ครับ
festival นะคะ at Paradise Park วันเสาร์นี้เห็นบอกว่าครั้งนี้เป็นการขึ้นเวที7สีคอนเสิร์ตในรอบกว่า30
ครับ
ปีของพี่ๆเขาเลย
โอ้โห เวทีนี้มีความหมาย
ใช่แล้วค่ะ
นะครับเดี๋ยวได้เจอกันแน่นอนแต่ว่าตอนนี้นะครับผมเราจะมาชวนทุกคนนะครับร่วมรำลึกถึงพระเอกที่เราคิดถึงครับพี่อ๋อมอรรคพันธ์นั่นเองเมื่อวานนี้นะครับ21
ค่ะ
กันยายนครับครบรอบการจากไป1 ปีเต็มๆของพี่อ๋อมทางครอบครัวญาติพี่น้องนะครับเพื่อนสนิทในวงการบันเทิงรวมถึงเหล่าแฟนคลับกว่า50 คนครับก็ไปร่วมทำบุญกันนะครับให้พี่อ๋อมที่วัดสระเกศราชวรมหาวิหารครับบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นเลยครับพี่เจี๊ยบ
ค่ะ
ซึ่งในงานนะครับสิ่งหนึ่งที่เราสัมผัสได้เลยคือทุกคนยังรักแล้วก็คิดถึงพี่อ๋อมอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะ
เจอกันพูดคุยกันให้กำลังใจกันนะครับกับคุณแม่พี่อ๋อม
ค่ะ
รวมถึงคุณดาเรียภรรยาด้วยนะครับแล้วก็มีแฟนคลับที่รักแบบเหนียวแน่นมากๆเลยครับทุกคนจริงๆอ่ะแฟนคลับจะมาเยอะกว่านี้นะ
ค่ะ
มากกว่า50 คนแต่ว่า
ค่ะ
ครั้งนี้เขาลงทะเบียนทันกันแค่นี้จริงๆนะครับต้องบอกว่าใครที่คิดถึงพี่อ๋อมนะครับผมเดี๋ยวเปิดช่อง 7 HD กันยาวๆเลยครับ
ค่ะ
เราจะมีซีรีส์ภารกิจรักนะครับตอนราชนาวีที่รักมารีรันครับในช่วงละครดังที่คิดถึงทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับเวลา 8:40 น.ครับ
ฝากไปถึงคนบนฟ้าเลยว่าพวกเราทุกคนคิดถึงพี่อ๋อมมากๆนะคะ
ครับ เนาะคิดถึงรอยยิ้มเขา
ใช่คิดถึงเสียงหัวเราะของพี่อ๋อมรอยยิ้มของพี่อ๋อมด้วยอ่ะส่วนเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยยังอินอยู่นะกับชายเดอะซีรีส์ตอนจบที่น่าประทับใจมากๆเขาบอกว่าคู่มายอาโปรักกันไปวันๆ
ครับ นี่ ครับ <laughs>
รักกันยันปัจจุบันไปเลยค่ะ
นี่
ส่วนคู่ของสนยูโรนะคะคู่นี้จบแบบเศร้าๆนะต่างคนต่างแยกย้ายไปทำหน้าที่ของตัวเองซึ่งเหล่านักแสดงนะคะทีมงาน
ครับ
Be On Cloud แล้วก็แฟนคลับเนี่ยก็มาร่วมดูคอนเสิร์ตขอโทษค่ะมาร่วมดูตอนจบด้วยกัน
ครับ
เขาบอกว่าบรรยากาศตอนดูเนี่ยเต็มไปด้วยความสุขความซาบซึ้งมากโดยเฉพาะพี่ไมค์ภาคภูมิ
โห ทำไมฮะ
ร้องไห้จนตาบวมเลยจ้ะ
นั่นน่ะ
ซีรีส์จบแต่คนไม่จบนะคะเพราะว่ามี
ครับ
after party ต่อกันยาวๆเรียกกันเลยว่าสนุกแบบจัดเต็มจริงๆค่ะ
เชื่อแล้วว่าพี่ไมค์อินกับซีรีส์เรื่องนี้จริงๆนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นครับเขามีกิจกรรมชายสเปซครับผมเป็นการรวมพลแฟนคลับของพี่ไมค์กับพี่อาโปนะครับนี่แฟนๆมารอเจอ2หนุ่มกันเยอะมากนะครับทั้งไทยแฟน inter fan และพอ2คนเดินออกมาโอ้โหเสียงกรี๊ดฮะสนั่นฮอกันเลยทีเดียวนะครับผม
เอ้ ย
จริงๆทั้งคู่เนี่ยไม่ได้รวมพลกันแบบนี้มานานแล้วนะพี่เจี๊ยบมาทั้งทีก็แอบตื่นเต้นหน่อย
ค่ะ
นะครับแต่ว่าก็จัดเต็มเลยด้วยความน่ารักนะครับมาเจอกับพลังความรักชุดใหญ่ขนาดนี้
ค่ะ
เราชอบกันที่ทั้งคู่แต่งตัวเป็น character
ใช่
มันทำให้แบบแฟนคลับอินกับตัวละครจริงๆนะฮะอ่ะทีมข่าวของเราครับไปเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันด้วยไปชมกันหน่อยครับ
ค่ะ
เขาบอกน่ารักจะไม่อยากเป็นแม่เลย ไหนคนไหน เป็นป้า
มีแฟนแล้วนะแฟนเป็นหมอ
ซีนนี้เหมือนให้มาเป็นสิงโตที่มาคอเคียงสิงโตตัวเมีย โหตีความมันละเอียดมากมากกว่าตอนที่เราถ่าย บางทีตอนถ่ายเรายังไม่รู้เลยว่าอุ้ย เราคิดอย่างนั้นจริงๆหรือนี่ อยู่ในแสง พี่ เราจะเป็นสปอตไลท์พี่เอง
เจอไมค์กับอโปทั้งทีนะคะก็ขอสัมภาษณ์ถึงความประทับใจที่มีให้กับ Shine The Series ตั้งแต่ Day One กันหน่อย
ครับ
ทั้งคู่ก็ขอบคุณแฟนละครนะคะของช่อง 7HD ที่ชื่นชอบผลงานของพวกเขาด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ไมค์ภาคภูมิครับ
อโปณัฐวินครับ
ครับจริงๆเราเจอแฟนๆเรื่อยๆอยู่แล้วแต่ว่าการที่ได้มาเจอพร้อมกันแบบรวมพลที่มีเวลากันนานๆเลยเนี่ยมันก็นานแล้วนานแล้วจริงๆก็ตื่นเต้นตื่นเต้นทุกครั้งที่เจอก็ตื่นเต้นทุกครั้งฮะรอบนี้มันคงไม่ได้เจอนานแบบในบรรยากาศนี้ก็ยิ่งตื่นเต้นเป็นพิเศษ
โปเดินออกไปโปก็ เอาจริงคือทำตัวไม่ถูกแล้วก็รู้สึกแบบ มันตื่นเต้นอ่ะมันตื่นเต้นแล้วมันก็แอบมีความงุนงงนิดหน่อยว่าเอ๊ะเราต้องเริ่มจากอะไรดีเราต้องเริ่มจากแบบทำยังไงดี
สำหรับผมความรู้สึกก็ดีใจครับช่อง 7 อยู่กับความรู้สึกของเรามาตั้งแต่เด็กๆนะผมจำได้ตั้งแต่สมัยก่อนเปิดตั้งแต่สเก็ตข่าวครับจนมาจบที่ Big Cinema แล้วเราหลับในภาษาเด็ก <laughs> ซึ่ง Big Cinema ในสมัยก่อนก็คือเวลาที่ชายได้ออกอากาศในตอนนี้เราก็ยังจำบรรยากาศแบบนั้นได้แต่วันนี้มันเป็น Shine The Series ผ่านมาทั้งหมด 8 ตอนก็ต้องขอบคุณช่อง 7HD มาก
ๆมีความสุขนะแล้วก็มีความภูมิใจ ที่ได้มีส่วนร่วมในโปรเจกต์ Shine The Series แล้วก็ได้อยู่ในช่อง 7HD
นำเสนอสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติของสังคมที่ควรจะเกิดและมันมีหลากหลายมิติ
นั้นสุดท้ายอ่ะพอมาถึง EP 8อ่ะทุกคนได้เห็นแล้วว่า เฮ้ยเราเปลี่ยนโลกไม่ได้หรอกแต่เราเปลี่ยนมุมมองเราเปลี่ยนตัวเราได้แค่เชื่อแล้วก็ปรับตัวแล้วก็เดินต่อไป
ขอบคุณมากครับ
ก็ขอบคุณป้าๆหรืออาม่าที่ได้ดูอยู่นะฮะผมที่แบบเป็น
พี่
อ๋อ
หรือถ้าช่อง 7 รีรันเมื่อไหร่บอกด้วยนะครับแต่ผมคนหนึ่งที่จะไปดู
ครับ
ย้อนหลังแน่นอนครับ
ช่วงนี้เก็บตังค์รอไปก่อนนะฮะแล้วก็ไปชวนเพื่อนมาดูกันแล้วเราจะ enjoy ไปด้วยกัน
โอเคแต่แน่นอนแฟนคอนเจอกันเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้แน่นอนครับ
ครับผม
ก็รอชมความน่ารักนะคะของสัมภาษณ์พิเศษไมอาโปนะแบบจัดเต็มนะคะได้ทางช่องทางออนไลน์ค่ะที่ Facebook Fanpage Ch7HD Entertainment นะคะและ YouTube Ch7HD ด้วยยังไงก็ตามแต่ต้องขอบคุณแฟนๆของไมอาโปทุกๆคนนะคะรวมถึงแฟนๆของซีรีส์ Shine The Series ด้วยนะคะทั้งแฟนไทยแล้วก็แฟนต่างประเทศด้วยที่คอยติดตามแล้วก็ชื่นชมน้องๆนะคะผ่านทางช่อง 7HD ของเราค่ะ
ถูกต้องครับและช่อง 7HD ของเรานะครับยังคงเสิร์ฟซีรีส์ใหม่อย่างต่อเนื่องเลยครับคุณผู้ชมมี 2 เรื่องมาเสิร์ฟนะเรื่องแรกต้องเรื่องนี้เลยครับเพียงนาวา Lover Merman นั่นเองพี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบคิดว่าคนกับเงือกจะรักกันได้ไหม
โอ้โห มันจะเป็นไปได้เหรอนิว
นั่นน่ะสินะฮะต้องมาหาคำตอบกันนะครับกับซีรีส์เรื่องนี้เลยนะครับผมพล็อตเรื่องเนี่ยจะเป็น feel แบบแฟนตาซีหน่อยนำแสดงโดยฮาซันเฟโรสครับปูนอัครพัฒน์และยังเสริมทัพด้วยฟิล์มจิรายุพร้อมด้วยทูเจชลัดดิวจิระเมธและก็นักแสดงช่อง
ค่ะ
7 HD ของเราครับผมแทนบุรันรัตน์และกัปตันกันนาธรครับ
ทุกคนจะได้เห็นภาพสวยๆ แล้วก็ detail ที่พวกเราตั้งใจทำออกมาให้ดีนะครับสำคัญเลยคือเงือกทุกคนจะได้เห็นเงือกในน้ำ
แล้วเงือกแต่ละตนนี้ว่ายไม่เหมือนกันด้วยครับแต่บอกเลยของปูนเซ็กซี่ที่สุด
นุ้ย
ผมดำลงไปดูเลยนะ
คุณดำลงไปดูเหรอผมนี่เกาะหลังเขา
ใช่ ไม่เป็นไรผมเขาไม่ได้ว่ายหรืออะไรผมมองกันตรงๆนี่แหละ แต่ไม่ตื่นเต้นไงรู้ได้ไงว่าไม่ตื่นเต้นคุณลองไปใต้น้ำก่อน ต้องรอดูครับรอดู
รอดูเสาร์นี้ได้เลยครับคุณผู้ชมนะฮะเพียงนาวา Lover Merman
ค่ะ
คนกับเงือกจะรักกันได้ไหมนะครับผมเวลา 22:30 น.ทางหน้าจอช่อง 7 HD เริ่มเสาร์นี้นะครับ
ค่ะส่วนซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องนะคะที่บอกว่าปล่อย
ครับ
hint มาให้แฟนๆโซเชียลมีเดียได้สงสัยกันไปเรียบร้อยแล้วว่าเอ๊ะคืออะไรนะคะซีรีส์นี้จะเป็นซีรีส์เรื่องอะไรนักแสดงคือใคร
ครับ
อ่ะไม่ต้องรอกันนานแล้วนะคะเพราะเย็นนี้ค่ะเราจะปล่อย teaser แบบเต็มๆมาให้ได้ชมกันอย่างแน่นอนนะมารอดูพร้อมกันได้นะคะ 6 โมงเย็นวันนี้ทางหน้าจอช่อง 7 HD ค่ะ
เห็นชื่อคุ้นๆชาวเน็ตก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
ไปสืบมาจนได้
จริงแต่ว่าจะเป็นคนที่คุณคิดหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเย็นนี้มีคำตอบแน่นอนครับส่วนความสวยที่ไม่ต้องรอแล้วนี่เลยครับละครพรหมพยศนะครับคืนนี้
ค่ะ
EP 7 แล้วครับทุกคนนะฮะต้องบอกว่าความน่ารักสดใสของลูกสาวบ้านนี้นะเดี๋ยวคืนนี้นะครับครอบครัวนางเอกเนี่ยจะกลับมาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาอีกครั้งหนึ่งนะครับรอดูความแสบซนซ่าของแป้งร่ำหรือว่าเจนนี่ศรีสราได้เลยรวมถึงความหล่อของพระเอกมิกทองระยะ
เฮ้ย
หล่อมาก
หล่อเวอร์
แค่สุดๆนี่ที่อวยขนาดนี้เพราะอะไรเพราะมิกทองระยะอยู่ในสตูดิโอนะฮะคุณมาทำอะไรคุณมิกตอบเร็วๆทำอะไรมาหาสาว
มิกอยู่นี่
มาหาสาวสาวคนไหนที่ทำให้มิกต้องมาหาขนาดนี้พี่เจี๊ยบ
นั่นน่ะสิเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวเราจะได้คุย
เดี๋ยวอีกแป๊บเดียวนะฮะเอาเป็นว่าละครของเรานะครับคืนนี้ 20:40 น.เจอกันได้เลยนะครับ
ส่วนตอนนี้นะคะพักกันแค่ครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้าจะพาไปหาพี่ๆวงสาวสาวสาวที่น้องมิกเขามานั่งรอเจอสาวสาวสาวอีกสักครู่เดี๋ยวเราจะได้เจอกันแน่นอนค่ะ
ครับ ครับ
Bugaboo.tv ครบจบในแอปเดียว ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store Google Play Store และ Huawei App Gallery
ถึงเวลาเชียร์แชมป์กีฬา 7 HD กับเสื้อเชียร์ 4 Series 4 กีฬา 4 สไตล์จากโวล พร้อมชูดกับเสื้อบาสเกตบอล 3x3 แชมป์กีฬา 7 HD เพียง 399 บาท พร้อมตบกับเสื้อวอลเลย์บอลแชมป์กีฬา 7 HD ราคา 299 บาท ขึ้นฟาดกับเสื้อตะกร้อแชมป์กีฬา 7 HD เพียง 299 บาท และซันโวไปกับเสื้อฟุตบอลนักเรียน 7 คนแชมป์กีฬา 7 HD คอกลม 299 บาท คอปก 399 บาท สั่งซื้อได้ที่บัคกะบูช็อปหรือสแกน QR Code ได้เลย
รวมสร้างสรรค์ความสนุกโดย
มาทำไมนายช่าง
กระผมกราบขออภัยนะครับ ที่ปิดบังเรื่องของน้ำหอมกับสมนึกเอาไว้
ฉันผิดเองที่ตัดสินใจแบบนั้น แต่ฉันไม่มีทางเลือกจริงๆ
อะ เอานี่ไปให้แฟนหน่อยปะ
วันนี้นะครับผมเที่ยงบันเทิงสดและช่อง 7 HD ต้อนรับวงสาวสาวสาวครับ สวัสดีพี่ๆนะฮะ ดีใจมาก เอาจริงๆ พี่ๆคือนันแบบนานมากแล้วที่ไม่ได้มารวมตัวที่ช่อง 7 HD นะฮะ คือจริงๆแล้วมีไปงานโน้นงานนี้ แต่กับช่อง 7 เนี่ยแทบไม่เคยแวะมาเลยพี่เจี๊ยบ
ก็ไม่มีใครเชิญ
อุ้ย ครั้งนี้แหละ
ทำไมทำแบบนี้
ครั้งนี้แหละเชิญมาแล้ว
ไม่เพราะจะเล่นละครก็ไม่ได้ไงเพราะไม่เป็นบทแม่ก็ย่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
นั่นสิ
ก็เลยไม่ได้มา
เพราะมีคนครองบทนั้นไปแล้ว ก็คือคุณแม่ของพี่
บานค่ะ
ใช่ครับคุณสุดาครองไปนะฮะบทนั้น
แต่ต้องบอกว่าเสาร์นี้แล้วที่ความฝันของเหล่าบรรดาแฟนๆ ทุกคนจะเป็นความจริง เพราะพี่ๆ เนี่ยจะมารวมตัวกันในเวที7สีคอนเสิร์ต Festival at Paradise Park ด้วยพี่
ใช่
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคอนนี้ที่เราจะมากลับมาเจอกันที่เวทีนี้อีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห ต้องเรียกว่า เป็นการ กลับมารำลึกถึง
ค่ะ
บรรยากาศเก่าๆ เพราะว่าเราไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตของเจ็ดสีมานานมากแล้วนะคะ ครั้งสุดท้ายอย่างที่น้องบอก
กี่ปีคะ
35 ปี
35 ปี
2533
ค่ะ
นะฮะ
บางคนยังไม่ตายจากชาติที่แล้ว
พี่แอ
เช่นน้องมิก
คือตอนแรกจะไปเวยังไม่เกิด ไม่ใช่ยังไม่เกิดยังไม่ตายจากชาติที่แล้วซะด้วยซ้ำ
ก็ถ้าอายุต่ำกว่า 35 ไม่ต้องพูดถึง คุณยังอยู่ในชาติก่อนอยู่เลย
แต่โชว์นะวันนั้นย้อนกลับไป 35 ปีที่แล้วคือปี 2533 มันมีนัยยะบางอย่างที่สำคัญกับพี่ๆ สาวๆ และแฟนคลับด้วย มันเกิดอะไรขึ้นฮะนะตอนนั้นที่มาครั้งล่าสุดเนี่ย
โอ้อันนั้นเป็น เป็นคอนเสิร์ตสุดท้าย
ครับ
ของพวกเรา
ฮะ
ที่เรา ยุบวงค่ะ
อืม
แต่จริงๆ เราคุยกันมานานแล้ว
ครับ
หลายปีก่อนหน้านั้นนานแล้วว่า
ฮะ
คือพอแต่ละคนเริ่มโตก็จะต้องแบบไปเรียนเยอะ
ค่ะ
ต้องโฟกัสมากขึ้นแล้วก็ เหมือนกับแบบภาพสาวๆมันยังเป็นเด็กเด็กน้อยมากแต่เราโตแล้วอะ
เด็ก น้อยอะ มีอะไร
ชีวิตจริงเราโตแล้วเราก็เป็นความเห็นที่แบบเป็นเอกฉันท์ค่ะ
ครับ
ว่าเราจะพอที่อัลบั้มนี้ แต่พอถึงเวลาเข้าจริง ๆ ที่จะ say goodbye แล้วก็แบบ
ครับ
มันก็เป็นธรรมดาที่อดแบบ emotional ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
คือยุคนั้นเขาไม่มีการบอกไงคะว่า ปิดคอนเสิร์ต
จะเลิกแล้วนะ
ครับ
อำลาอะไรเงี้ยไม่มี
อ๋อแสดงว่าคือเรารู้กันเองเฉพาะแค่ในวง
ใช่
แต่ว่าเราก็ไม่ได้บอกกับแฟนๆว่าอันเนี้ยมันเป็นคอนสุดท้ายของพวกเราแล้วนะ
ใช่ค่ะไม่ได้บอก
ไม่รู้จะบอกยังไง
พูดไม่ได้พูดไม่ได้ด้วยความที่เราก็ยังเด็กเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะพูดยังไงเสร็จมันก็เลยออกมาเป็นทรงร้องห่มร้องไห้กันบนเวที
ครับ
แล้วก็
ค่ะ
จบคอนเสิร์ตวันนั้นก็คือข่าวช่อง 7นี่แหละค่ะ กล้องมาไวไปก่อนใครเพื่อนเลย
จับบุกเลย ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือนักข่าวก็งงไงคะว่าแบบร้องไห้กันทำไมอะไรอยู่ดีๆก็ดราม่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหนะฮะจากวันนั้นจนถึงวันนี้เสาร์นี้จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ใช่แล้ว
นะครับ
แต่ไม่ร้องแล้วนะคะ
เอาไม่ร้องหมายถึงไม่ร้อง
ไม่ร้องไห้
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 ไม่ร้องเพลงไม่ได้
ร้องเพลงค่ะบอกไม่ร้องเพลงนี่คนจัดใจหายวาบเลย
ต้องร้องสิครับครั้งแรกที่เขามาดิวที่เขาติดต่อมาทางทีมติดต่อพี่ๆว่าไงฮะคุยกันยังไงฮะ
เราก็ตกใจนะ คือแบบเดี๋ยวก่อนเราก็รู้ว่าช่อง7เจ็ดสีคอนเสิร์ตก็ไม่ได้จัดต่อเนื่องในช่วงเวลานี้เท่าไหร่นอกจากมีแบบ on tour อะไรนิดหน่อย
ฮะ
เอ๊ะเขาจะมาจัดใหม่เหรอ แล้วเขานึกถึงพวกเราเหรออะไรเงี้ยเราก็ตกใจก็ดีใจ
ครับ
แล้วก็พอบอกว่ารู้ไหมว่าเจ็ดสีคอนเสิร์ตเป็นที่ที่เราปิด job ของงานสาวๆด้วย
ครับ
ทางผู้จัดเขาก็แบบฮ่าอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ทุกคนก็รู้สึกว่า
ผู้จัดก็เกิดไม่ทัน
ผู้จัดก็เกิด ผู้จัดยังมีชีวิตอยู่ในชาติก่อนอยู่
โอ้คือมันมีนัยยะบางอย่างมันมีความสำคัญต่อพี่ๆแล้วก็แฟนคลับมากจริงๆ
ใช่ แล้วที่น่ารักคือแฟนคลับอะค่ะเขาก็ไปหา
moment
moment ของเจ็ดสีคอนเสิร์ตวันนั้นเขาก็หาจนเจอ ก็เอามาลงว่านี่นะ นี่คือวันนั้นเมื่อ 35 ปีที่แล้ว
สุดท้าย
เดี๋ยวยังไม่ตายพี่
ยังอยู่กันตรงนี้
บนเวทีเจ็ดสี
แล้วจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งพี่ๆตื่นเต้นไหมคะสำหรับที่วันเสาร์เนี้ยที่เราจะได้ขึ้นไปเจอกับเขาเรียกว่าอะไรเวทีสุดท้ายที่เราลาแฟนๆวันนี้มันจะกลับมาภาพมันกาจะว่าเหมือนความทรงจำมันจะต้องแบบ flashback กลับมาแน่ๆเลย
ไม่แน่ใจเพราะว่าแบบ เขาเรียกอะไรล่ะคะสถานที่จัดก็แตกต่างออกไปใช่ไหมคะบรรยากาศอะไรต่างๆก็ต่างออกไปแล้วพวกเราก็
ต่างออกไป
มีวัยวุฒิ ต่างออกไปมีวัยวุฒิกันมากขึ้น ซึ่งแบบว่าไอ้ความแบบ ความเป็นแบบเด็กๆ เหมือนอย่างที่เขาถ่ายมาให้ดูไอ้คอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายนั่นนะคะ
ครับ
พอเวลาผ่านไปพอเราอายุมากขึ้นเราก็อาจจะมีมุมที่มองย้อนกลับไปแล้วคิดแบบเป็นอะไรกันมากไหมวะ
แต่ไม่แน่นะถ้าเราได้เล่นที่เวทีที่เดิม
อาจจะมี
ความรู้สึกอาจจะกลับมา
แต่จริงๆนะคะการได้ไปเล่นในเวทีที่ Paradise Park เนี่ยพี่ว่ามันดีอย่างหนึ่งคือตอนนี้เย็น
ฉ่ำๆแอร์ฉ่ำๆ
คนดูก็สบายนะคะเพราะอย่างที่เรารู้ Paradise Park ก็เป็นห้างใหญ่ใช่ไหมแล้วมีทุกอย่างถ้าให้เล่นลานเพลินวันนี้
ยังไงดีฮะจะ say yes say no
ต้อง
เรียก ambulance
ขอรถพยาบาลด่วน
มา standby ได้เลยนะฮะแต่วันเสาร์ไม่ต้องฮะเย็นสบาย
แต่สาวสาวสาวแล้วมันน่าจะต้องมีหนุ่มๆด้วยไหมคะ
มีไหมพี่
เจ๊แอดมีทีมงานกระซิบมาบอกว่า guest ของเราจะมีหนุ่มเข้ามาร่วมกับพี่ๆสาวๆด้วย2คนนั่นก็คือ
แหมหนุ่มแรกเนี่ย
ค่ะ
เพื่อนกบ
เพื่อนกบทรงสิทธิ์
นี่ไงซ้อมมาแล้ว
ทรงสิทธิ์มาซ้อมด้วยกันอยู่
วันนั้นในวันภาพที่ซ้อมจะไม่มีพี่เพราะวันนั้นพี่ลมพิษรับประทานอยู่ก็เลย
เพิ่งจบคอนเสิร์ตใหญ่มา
เพิ่งจบคอนเสิร์ตใหญ่
จริงๆกบก็ร้องกันบ่อยค่ะร้องเจอกันตามงานบ่อยแต่ว่าขึ้นมาบนเวทีเดียวกันมาร้องเพลงจอยกันเนี่ยเหมือนจะไม่เคย
คุณกบจะมาจอยกับเราด้วยนะ
นี่และเป็นเพลงพิเศษด้วย
รอดู
เขาจะทิ้งภาพแบบปาฏิหาริย์
กบใสๆ
กบใสๆ
ทิ้งเลย
กบใส
ๆจะละลายยังไงเดี๋ยวรอดูอีกคนคือน้องชายของพวกเรานะครับคุณแชมป์วรากรนะครับเป็นพระเอกเลยนะฮะพี่แหม่มพี่ปุ้มได้ไปซ้อมกับน้องแล้วเป็นไงบ้างคะวันนั้น
น้องตื่นเต้นนะน้องตื่นเต้นเพราะว่าน้องรู้สึกเหมือนร้องเพลงอยู่กับแม่ น้องตื่นเต้น
ก็เหมือนคล้ายๆแบบบายสีปูชนีอะไรอย่างเงี้ย
เกรงมากเลยครับเกรงมากเลยครับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่น้องจะบอกตลอด
ต้องบอกอย่าเกรงอย่าเกรงอย่าเกรงลูกอย่าเกรง
ไม่แต่เจี๊ยบเข้าใจน้องนะเพราะตอนเนี้ยที่เจี๊ยบนั่งสัมภาษณ์อยู่เจี๊ยบก็รู้สึกว่าเจี๊ยบแบบเกรงมากเลยเพราะว่าแบบเหมือนเราเห็นพี่ๆเป็นแบบไอดอลอยู่บนเวทีแล้วเรา ก็อย่างเงี้ยมันอยู่ในใจของเราตลอดเวลา
ไม่เกรงใช่ไหมตัวเอง
สบายๆ
เพื่อนกัน
โอ้ยขออนุญาตครับขออนุญาต
น้องแค่ไม่ต้องพนมมือตลอดเวลา
เหมือนแบบเหมือนสัมภาษณ์ไปพนมไป
จริง
ในใจพนมมือ
วันนั้นน้องแชปทำอย่างเงี้ยยืนอ่ะกุมมืออย่างนี้ตลอดเลยอ่ะกว่าจะแงะออกได้อ่ะตัวเกรงตัวเกรง
นะฮะดูอ่ะความสุขทั้งหมดนะคุณผู้ชมรอชมกันเลยเสาร์นี้แล้ว list เพลงดีมากเนี่ยพูดเลยทุกเพลงฮิตของสาว
ๆคือจะบอกว่าต้องขอบคุณเจ็ดสีคอนเสิร์ตในคราวนี้นะคะให้พวกเราคิดเพลงอยากร้องเพลงอะไรจำได้ไปประชุมเขาบอกเลยพี่อยากร้องเพลงอะไรพี่เตรียมมาพี่จัดมาเลยพี่อยากทำอะไรพี่ทำเลย
ครับ
ค่ะสร้างภาระให้พี่
ในการไปคิดอีกว่าจะมี list ไหนบ้าง
แต่เราก็เลือกเพลงที่คิดว่า แฟนเพลงเรายุคนู้นน่าจะคิดถึง
ได้ฟังเพลง
ในแต่ละอัลบั้มเนี่ยค่ะ
เต็มอิ่มทั้งทุกแนวแล้วก็ได้ฟังเพลงอื่นๆด้วย
นิวอยากฟังเป็นแฟนกันได้ยังไง
ก็ต้องไปดู
เจอกันที่ร้านหมอฟัน
อันแหละเอาส้มตำไปด้วย
ชื่อเป็นมงคลเห็นไหมคะเจอกันที่ร้านหมอฟันฟัน
พี่แอมยังไงคะเนี่ย
FUN FUN
มันมีหลายนัยยะนะคะเนี่ย ความสนุกแบบนี้ย้ำอีกครั้งคุณผู้ชมมาชมกันแบบสดๆได้เลยเรา welcome ทุกคนนะครับคอนเสิร์ตเราดูฟรีนะทุกคนไม่เสียตังค์แน่นอนนะครับผมมาเจอกันได้นะตั้งแต่ช่วงบ่ายต้นๆนะครับผมที่ชั้น 1 Royal Park Plaza ศูนย์การค้า Paradise Park นะครับและช่อง 7 HD ของเราถ่ายทอดสดแบบ 100% นะตั้งแต่เวลาบ่าย 3:35 นาทีและไลฟ์ทุกช่องทางออนไลน์ของช่อง 7 HD นะครับ
และสุดท้ายท้ายสุดให้พี่ๆฝากคอนเสิร์ต
สุดท้ายแล้วเหรอคะ
เร็วมากเลยใช่ไหมคะ
นี่กว่าจะมาเดี๋ยวกว่าจะมาถึงช่อง 7 นี่แม่แบบโหนานมาก
ใช้เวลา35 ปี
รีบไล่กลับแล้ว
เสียดาย
รู้สึกผิดเลยตอนนี้รู้สึกผิดแล้ว
แต่เราต้องฝากแล้วครับพี่
พี่ฝากหน่อยค่ะให้กับทุกคนที่รอจะชมคอนเสิร์ตในวันเสาร์นี้ค่ะ
ให้พี่ใหญ่พูดก่อนเลย
ค่ะมาเจอกันให้ได้นะคะที่ Paradise Park นะคะ รับรองว่าสนุกแน่นอนใครอยากจะแต่งตัวธีมไหนของพวกเรานะคะมาเจอกันได้แล้ว น่าจะมีหลายแก๊งนะวันนั้นนะ
มาเลย
ที่จะแบบว่า ได้ข่าวว่ามีบางคน
นัดกันแต่งตัว
มีนัดกันแต่งตัวเป็นชุดเหมือนเราใน คอนสุดท้ายที่เราขึ้น7สีด้วยนะ
เอี้ยมสีเหลืองๆ
เดี๋ยวเราต้องรอดู
มันยังมีขายอยู่เหรอ
ไม่
ก็มาดูกันค่ะ สถานที่เย็นสบายนะคะ แต่ว่าความรู้สึกบรรยากาศต่างๆน่าจะแบบ remind ความทรงจำตอน7สีคอนเสิร์ตเหมือนอย่างที่เคยเป็นนะคะเพียงแต่ว่าคราวนี้มันจะสะดวกสบายขึ้นมากกว่าเดิมคือแบบอาหารก็มีเยอะแยะเลยทานข้าวทานอะไรก่อนก็ได้นะคะแล้วก็มีที่ให้ช้อปปิ้งนะคะแล้วก็ส่วนพวกเราก็ในวัยนี้นะคะก็ควรจะรีบมาดูค่ะ
ใช่ค่ะ
เราไม่อยู่นานค่ะ
ก่อนเราจะ expire นะคะ
เพราะว่าเราก็มีวันหมดอายุข้างกระป๋องเหมือนกันนะคะและจะบอกว่า 35 ปีที่แล้วเป็นยังไงมาดูวันนี้นะคะเราจะยังสนุกเหมือนกันมีความสุขด้วยกันอีกครั้งหนึ่งที่สำคัญน้องมิกบอกว่าคุณแม่จะมาดูด้วยใช่ปะ
เอ้าแล้วสรุปมิกมาตามใครเนี่ย
กดดันน้อง
มิกมาตามใครสรุปแล้ว
น้องมิกมาถ่ายรูปสาวๆให้คุณแม่
โอเค
เพราะฉะนั้นคุณแม่ทั้งหลายคะวันนั้นไม่ต้องใช้ลูกนะคะมาดูเองค่ะ
โอเคได้ครับวันนี้ขอบคุณพี่ๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะต้องขอบคุณพี่ๆวงสาวสาวๆมากๆและอย่าลืมนะไปเจอกันวันเสาร์นี้นะคะวันนี้หมดเวลาของพวกเราลงแล้วค่ะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มันเร็วใช่ไหมคะ
เร็ว
อะไร จบแล้ว
ขอบคุณนะคะ
HD TV เพื่อคุณ